สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะ ทดสอบนะครับจะทดสอบสี สีน้ำอ้อยนะครับ แล้วก็รสชาติของน้ำอ้อย อ่าพัน เก้าห้านะครับเก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ดนะครับ ซึ่งพอดีบังเอิญว่า อ่าผมก็เข้าไปตัดอ้อยแล้วก็ ตัดเข้ามาหนึ่งลำนะครับ ตัดอ้อยพันธุ์อื่นนะครับไอ้นี้ก็คืออ้อยยังยังไม่ได้อายุเท่าไหร่นะครับ อ้อยอายุเจ็ดเดือนนะครับแต่ว่าคือ ลองตัดมาคั้นดูนะครับ ว่า อ่าสีเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็รสชาติเป็นยังไงบ้างเพราะว่า นี่ก็เพิ่งปลูกมาครั้งแรกนะครับ แล้วก็เพิ่งได้เจ็ดเดือน นะครับยังยังไม่แก่ นะครับยังไม่ได้อายุเท่าที่ควรแต่ว่าก็ ลองมาเทสดูนะครับ เก้าห้าสี่หนึ่งสองเจ็ดนะครับซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์ สายพันธุ์ มาจากไอ้หนุ่มร้อยเอ็ด ท่านเสมานะครับหรือว่า จากอ้อยขน้ำนะครับคือสวนหนุ่มเมืองพรมนะครับร้อยเอ็ด นะครับก็ได้ส่งท่อนพันธุ์มาให้ ผมก็ปลูกไว้ ประมาณห้าหกกอนะครับห้าหกกอ ก็ยังไม่เคยชิมไม่เคยเทสน้ำนะครับยังไม่เคยดูสี ไม่เคยรู้รสชาติว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวได้ได้ดูกันได้รู้นะครับว่า อ่าสีเป็นยังไง ก็รู้สึกสีจะใช้ได้นะครับที่ออกมาแต่ว่ายังไม่ได้อายุ ยังไม่ได้อายุแค่นั้นเองคือแค่เจ็ดเดือน แต่จะดูว่าแต่จะหวานหรือเปล่านะครับ ยังจะพอมีความหวานหรือยัง ตอนที่ว่าอ้อยอายุเจ็ดเดือน นะครับ หนึ่งลำนะครับตัดมาหนึ่งลำ หนึ่งลำเดี๋ยวจะดูอ้อยหนึ่งลำว่าจะได้ประมาณกี่ซีซี
สี่ สี่สี่สี่
เอออันนี้เท่าไหร่ประมาณ
อันนี้อันนี้ได้ลิตรว่าเหรอ
ตอนนี้ลิตรกว่า อ่าลิตรกว่า หนึ่งลำลิตรกว่า หนึ่งลิตร พัน หนึ่งพันได้พันสองพันสี่ได้ประมาณ ประมาณพันสี่ร้อยใช่ไหม
อืม ได้เกือบลิตรครึ่ง
เออเกือบเกือบลิตรครึ่งนะครับหนึ่งต้นนะครับหนึ่งต้นก็เกือบเกือบลิตรครึ่ง อ่าเป็นสีน้ำ
ลิตรครึ่งได้ลิตรครึ่ง ได้ลิตรครึ่ง
อ๋อลิตรครึ่งประมาณลิตรครึ่ง เกือบเกือบไปนะเฉียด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 ลิตรครึ่งหนึ่งลำ ผมไม่ได้ชั่งนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่แต่ว่าตัดมาหนึ่งลำ
ได้ลิตรครึ่งเลย
อ่าลิตรครึ่งลิตรครึ่งอ๋ออันพันสี่
พันห้าพันห้า
พันห้าปะอ๋ออันพันห้าอยู่นะอ๋อได้ลิตรครึ่งพอดี ลิตรครึ่งพอดีนะครับ อันนี้นะครับคือสีของ อ้อยคะน้ำ เก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ด นะครับหรือว่าพันธุ์พิจิตร เก้าห้าหนึ่งสองเจ็ดนะครับอ่ะ
มาชิมดูก่อนบ้านมา
เดี๋ยวผมจะชิมชิมดูนิดหนึ่ง
เดี๋ยว
ชิมดูนิดหนึ่งว่าพอหวานหรือยังนะครับ เจ็ดเดือนเจ็ดเดือน
ว่าเนี่ยยังไม่เค็มที่
หวานแล้วนะครับหวานแล้วแต่ว่า ยังยังไม่เข้มเท่าไหร่แต่แต่หอม หวานหอมหวานหอมอีกนิดอีกนิดเทอีกนิดนึง หอมอ้อยเลยครับได้กลิ่นอ้อยเลย หอมได้กลิ่นอ้อยเลย ก็อีก อีกประมาณหนึ่งเดือน หรือว่า ไม่เกินสองเดือนก็น่าจะพอดีแล้วนะครับตอนนี้เจ็ดเดือนเพราะว่าถ้าเก้าเดือนนี้จะเข้มข้นมากเลย หวานติดปากเลยนะครับ หวานติดปาก อ่านะครับก็นี่ก็คืออ้อยคะน้ำอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่สมควร ปลูกได้ครับปลูกได้ก็เจ็ดเดือนก็ถือว่าหวานแล้วครับ ก็ถือว่ารสชาติผ่านนะครับ เก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ด นะครับปลูกกันได้เลยครับเพื่อนๆครับรสชาติสีอะไรผ่านครับขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ